Down, where you from, nigga? Fuck do you know where you from, my nigga? Where your grandma stay?
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ คนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ King Luffy นะครับผมที่น้องๆหลายๆคนหรือผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนะครับผมที่น่าจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ King Luffy นะครับว่าเฮ้ย King Luffy เนี่ยเขาแม่งทำให้เกิดบั๊กทำให้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งแบบ King Luffy แม่ง spoil แบบคลิปปลอมอะไรอย่างนี้นะครับผม fan-made ปลอมอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมกำลังเข้าใจผิดนะครับผม สิ่งที่ King Luffy เขาทำคลิปอันนั้นคือเป็น fan-made นะครับผมตามเอ่อถ้าเกิดใครติดตามเขา ช่วงระยะแรกๆนะครับระยะแรกๆของ King Luffy ของเขาเนี่ยเขาจะทำแนวแบบ fan-made นะครับผมโกคูนู่นโกคูนี่นะครับผมแล้วก็จะ spoil ว่าตัวละครไหนจะมาบ้างซึ่งเอ่อไอการ spoil เนี่ยซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เขาแบบไม่มั่วอะไรอย่างนี้นะครับเอาจริงๆเขาไม่ได้มั่วนะครับคือโมเดลมันมาแล้วท่านผู้ชมพอเข้าใจใช่ไหมครับแต่ว่า มันติดที่การเขียนโค้ดการการแบบมาคิดว่าเฮ้ยตัวนี้มัน balance ไหมมันดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะความผิดของ King Luffy นะครับผมมันเป็นเพราะมาดาโอะนะฮะคือมาดาโอะเนี่ยแหละนะครับผมแล้วคนอาจจะถามมาดาโอะใครว่าพี่ผมไม่รู้จักนะครับผมมาดาโอะก็คือคนที่ทำเกม All Star Tower Defense นะครับผม ตัวละครต่างๆนะครับผมซึ่ง King Luffy เนี่ย เขาเป็นยูทูบเบอร์ในในนั้นนะครับผมซึ่ง นั่นแหละคือเขาเป็นยูทูบเบอร์ในนั้นเขาก็ได้อภิสิทธิ์นะครับผมในการแบบได้เห็นโมเดลอะไรก่อนนะครับผมแต่ว่า ถึงได้เห็นโมเดลก่อนหรือจะให้เห็นอะไรก่อนก็ตามนะครับผมแต่ถ้ามาดาโอะ เขาไม่ได้บอกมาเองหรือเขาไม่ได้ confirm เองนะครับ คุณก็อย่าไปเชื่อนะครับผมนะอย่างเช่นมาดาโอะแบบส่งรูปเบจิโต้มาอ่าเฮ้ยท่านผู้ชมหลายคนแบบอุ้ยเบจิโต้มาแน่นอนสรุปเป็นไง แม่งไม่มานะครับผมแม่งมาอีกอีกทีอีกอีก season หนึ่งนะครับผมอย่างโมเดลเซเบอร์โมเดลโกคูโกคู จี ที นะครับโกคู จี ที นี่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะถ้าจำไม่ผิดหลายเดือนแล้วอ่ะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเจ้าโกคู จี ที ตัวนะครับตัวลิงเนี่ยไอตัวเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะเดี๋ยวผม ตัวเนี้ยตัวเนี้ยครับผม เจ้าโกคูตัวนี้นานมากนะครับผมมีหลุดเอ่อลิงแดงมาแล้วแล้วมีข่าวว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมานะในซีซั่นไหนนั่นแหละตอนที่ก่อนโลกสองจะมานะครับถ้าจำไม่ผิด นะสุดท้ายเป็นไงครับท่านผู้ชมก็ยังไม่มานะครับผมแล้วก็เจ้าเซเบอร์ด้วยนะครับผมเจ้าเซเบอร์นี่หลุดก่อนเจ้าโลกสองจะมาด้วยนะนี่เจ้าเซเบอร์ นะห้าดาวนะครับผมตัวนี้หลุดก่อนโลกสองจะมานะครับซึ่งหลายๆคนก็ต่างคิดนานาว่าเฮ้ยแม่งน่าจะมาแล้วแหละเออมีลูกขึ้นมาอย่างนี้สรุปแม่งก็ไม่ไม่มานะครับผมแต่ตัวละครที่ spoil กล่องนะครับผมกล่องคริสต์มาสนะครับผมถ้าใครจำจำไปในตอนแบบว่าเออเกือบสิ้นปีนะฮะที่มันจะสามารถเปิดกล่องได้นะครับผมประมาณปีที่แล้วตอนเดือนธันวานะครับผม กล่องเนี่ยคือมันแบบอุ้ยตัวนู้นตัวนี้แบบบิวมั่งมีบิวอ่ามีเทพบิวนะครับผมมี มีตัวละครโกจิต้าบลูนะครับผมตอนนั้นที่มีคนต่างเดาๆนานานะฮะสรุปเป็นตัวอะไรครับผมแม่งมีรูปมาราระมาตัวเดียวเท่านั้นแหละครับผมมาราระมาจริงนะครับผมนี่เจ้านี่เลยมาราระ นะครับผมคือรูปหลุดมาแค่มาราระตัวเดียวเป็นตัวสุดท้ายตอนนั้นคือกล่องมันจะมาแล้วไงท่านผู้ชมรูปหลุดมาปุ๊บมาราระปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย นะครับผม ซึ่ง หลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยพี่ King luffy มันมั่วอย่างนู้นอย่างนี้คือบางที King luffy เขาก็แกก็ไม่ได้มั่วหรอกครับแกเขาแค่แบบว่าทำเหมือนทฤษฎีท่านผู้ชมอย่างกล่องสามเนี่ยปีที่แล้วนะครับผมเป็นโกจิต้าปีนี้ก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นโกจิต้าบูโกจิต้า God อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมมันก็เป็นแค่ทฤษฎีนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งคือเขามีข้อมูลจริงๆแต่ว่า เป็นแค่โมเดลนะครับผมเป็นแค่แบบเอฟเฟกต์เออประมาณนี้แต่ว่าโค้ดเรื่อง damage อะไรอย่างนี้มันยังไม่ได้เขียนอ่ะประมาณนี้นะครับพอเข้าใจใช่ไหม คือมีแค่โมเดลแบบสมมุติผมมีเจ้าเรงโกคุหลุด spoil มาใช่ไหมที่ท่านผู้ชมเห็น ก็คือแบบมีระยะมีอะไรอย่างนี้แต่ไม่มี damage เออประมาณนี้ก็คือยังไม่ได้เขียน damage ยังไม่เขียน เอ่อระยะการโจมตีว่าเท่าไหร่ยังไม่ได้เขียนเรื่องวินาทีต่อการตีนะครับผม เออประมาณนี้นะครับผมพอเข้าใจใช่ไหมท่านผู้ชม เออก็คือปั้นโมเดลมาก่อนแล้วก็มีแอนิเมชันเฉยๆคือยังไม่มีไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกวิโจมตีไม่มีไอ้พวกเนี้ยเออประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ King Luffy หรอกครับ King Luffy เนี่ยเขาทำคลิปเป็นแนวทฤษฎีกับแนว spoil ใน All Star นะครับผมสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็ไปด่าเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำให้เกิดอย่างงู้นอย่างนี้เอาจริงๆนะครับ คนที่ผิดจริงๆอ่ะคือมาดาโอะครับ <laughs> ไม่ใช่ King Luffy นะครับผมคนที่ผิดจริงๆอ่ะคนที่เหลี่ยมใส่เราคนที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจ King Luffy ผิดก็คือมาดาโอะนั่นแหละครับนะไม่ต้องถามว่าใครเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่กำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับ King Luffy ว่าเขาทำคลิปปลอมคลิปไม่จริงแบบ fake อะไรอย่างนี้แบบเอ้ยมันหลอกเราว่าเฮ้ยเนี่ยตัวนี้จะมาอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้หลอกครับ คือมาดาโอะมันเหลี่ยมแค่นั้นแหละนะครับผมเขาไม่ได้หลอกนะฮะซึ่งมันมาแน่ๆแหละแต่ไม่รู้มาตอนไหนแต่ว่าไอ้เจ้ามาดาโอะมันขึ้นอยู่กับเจ้าเจ้าของเกมนะครับผู้พัฒนาเกมนะว่าเขาจะทำยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้าใจกับเกี่ยวกับ King Luffy ผิดนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ